ก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ครั้งที่แล้วเราก็เรื่องแบบยูทูบเบอร์ครั้งนี้จะมาเรื่องเพลงแล้วกัน ว่าเพลงไหนที่น่า ฟังแล้วเพลงที่ เขาชอบกันนะครับนะ คือครั้งที่แล้วจะเป็นยูทูบเบอร์นะที่ผมเอาไม่ ครั้งนี้จบแล้วยูทูบเบอร์ครั้งนี้จะเป็นเพลงละ นะครับนะ อันนี้ช่องผมนะลีโอรวยรวยอย่าลืมกดติดตาม ช่องผมให้ถึงสองล้าน sub เดี๋ยวเราจะเอาเพลงแรกเลย ผมอยู่บ้านเพื่อนนะ บ้านเพื่อนมันเป็นไรไม่รู้ มันเกลียดเพลงอะไรสักอย่างหนึ่งอะ เดี๋ยวเอาเพลงแรกของเราเลย เพลงแรกที่ผมชอบถือว่าเป็นเพลงอีสานเลย มึงไม่ต้องเสือก ไม่เอา เพลงยื้อนะนะ ซึ่งเพลงยื้อนี่ทำได้ ถึงแบบเกือบเกือบถึงทำได้เจ็ดล้านวิวด้วย ซึ่งเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงอีสานแนวอีสานนะ ซึ่งเพลงนี้ใครๆก็ชอบครับคนนั้น ไหนเนี่ยใครๆเนี่ยขนาดเด็กก็ยังชอบครับผู้ใหญ่เนี่ยก็ชอบ เดี๋ยวเราเอาเพลงนี้เลยค่ะ เพลงต่อไปคือเพลง เดี๋ยวผมค่อยบอก ถือว่าเป็นเพลงที่ ก่อนลานะครับนะ ก่อนลาถือว่าเป็นเพลงหนึ่งที่ เป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นเพลงใหม่นะเมื่อก่อนใหม่ตอนนี้เก่าแล้วนะนะ ถือว่าเป็นเพลงใหม่ ใครๆก็ชอบดูกันก่อนลาเอาเพื่อนกันแล้ว ก่อนลาแล้วนะ จากก่อนลาต่อไปเราเอาเพลงต่อไปเลย เพลงนี้ถือว่าเป็นเพื่อนที่ผมเกลียดนะ ฮะ ฮะ ฮึ ฮึ ถือว่าคนอาจจะชอบเลย แล้วก็นี่ครับเพลงลาก่อนนะ ซึ่งเพลงนี้คือ เขาชอบเปิดที่โรงเรียนกันอยู่ตองนะ คือมันก็ไม่รู้นะว่าทำไงต่อ คืออย่าลืมไปกดติดตามช่องผมแล้วกันนะ ถือว่าเราเอาแค่นี้แหละนะ เดี๋ยวต่อไปเราเอาอะไรเดี๋ยวเพลงไม่เอาละมันไม่น่ามันมีหลายเพลงก็ไม่รู้นะ ครั้งนี้จะเป็นเรื่องอะไรดีวะ เป็นเรื่องพวกอานิเมะไหม อานิเมะนะครับนะ เดี๋ยวเอานาอานิเมะแรกเลย วันนี้มาทำอะไรทุกอย่างใน YouTube นะนะ ทั้งเกมทั้ง YouTube อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้เลย คนเอาอานิเมะนี่เลย ที่ผมชอบที่สุด One Piece ซึ่งซึ่งทุกซึ่งมันจะเป็นเกี่ยวกับพวกผลปีศาจการต่อสู้ เป็นพวกแบบเกี่ยวกับโจรสลัดอะไรอย่างเงี้ย ทหารเรือ โจรสลัดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งทุกคนน่าจะรู้มาว่า ตัวมึงใช่ไหมตัวมึง เดี๋ยวเราจะเอานี่มา เดี๋ยวเราเนี่ย เอาหูอนิเมะต่อไป นี่ถือว่าเป็นแบบ ถือว่า นี่แหละ ดาบพิฆาตอสูรดาบพิฆาตอสูร อสูร ซึ่งก็จะเป็นพวกปราบจัดการอสูรการเรียนวิชาดาบอะไรอย่างเงี้ย เรียนวิชาดาบนะมันเป็นเกี่ยวกับการปราบอสูร แล้วการปราบที่จะ นี่อะไร เกี่ยวกับการดาบรบกันอะไรอย่างเงี้ย จะมีอยู่ฝั่งหนึ่งนะฝั่ง คืออะไรแล้วมีตัวพระเอกที่ชื่อว่าทันจิโร่ ซึ่งผมนี่ก็ชอบนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะเมซุโกะถือว่าเป็นน้อง น้องทันจิโร่เลยเอาโคตรต่อไป ถือว่าเป็นอนิเมะที่การต่อสู้ที่โหดที่สุดนะครับนะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอันนี้เลย ไม่ใช่โหดที่สุดแล้วกันเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยที่หลังโหดที่สุดอะ เอานี่ก่อนเลย นารูโตะนะครับนะความจริงชื่อเรื่องชื่ออะไรผมไม่เคยดูมาก่อนเลยนะ ชื่อเรื่องชื่ออะไรก็ไม่รู้ไม่แน่ใจเลย
มันก็ชื่อเหมือนเดิมนั่นแหละ
นารูโตะนารูโตะ The Movie พลิกมิติภา วิธี นินจา สงสัยอาจจะเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวเอาต่อไป เป็นเรื่องแบบอะไรนะเป็นเรื่องนินจานะเกี่ยวกับนินจาเนาะ อันนี้เกี่ยวกับนินจาแล้วนะ เกี่ยวนินจาเอานี่มาเลย ถือว่าเป็นการที่ พาพิภพไททัน พาพิภพไททันนี่เป็นช่องหนึ่งนะนะ ที่เขาเนี่ย ซึ่งเป็นอนิเมะที่เป็นเกี่ยวกับการต่อสู้กับไททันอะไรเนี่ย การฝึกโลงการให้ทำให้เก่ง แล้วก็ ผมว่ายังไงเนี่ยก็เป็นการต่อสู้ที่ร้ายแรงนะ ก็น่าจะใช่มั้งก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับคนตายที่โดนใครกินนะนะ อย่างเพื่อนผมนั่น เปล่า
พูดอะไรนะ
เดี๋ยวเราเนี่ย
ถ้ามึงมึงเกี่ยวกับอนิเมะทำไมมึงไม่เกี่ยวกับไอ เวทมนต์พลังกล้ามวะ มึงไม่ชอบยังไงวะ มึงมึงไม่พูดอ่ะ
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะเอาอนิเมะนี้เลยอนิเมะนี้คือเป็นอนิเมะที่ ที่ทุกคนชอบแล้วแม่งหมั่นไส้เด็กคนนั้นว่ะ
อ๋อโอเคไม่ต้องบอกเลยว่าใคร
ฮะ
กูรู้เลยไอ้มัส กูไม่ได้หมั่นไส้พวกมันหรอกแต่มึงไม่ชอบนั่นแหละ
ฮะนะ ถือว่าผมก็ไม่ชอบเด็กผู้หญิงคนนี้เลยนะครับนะ
กูรู้
ก็คืออาเนีย
What the fuck
หมั่นไส้ว่ะ ผมไม่ชอบเลยนะเนี่ยอาเนียอาเนียชอบ
แต่มึงเล่นทำไมก่อน
ชอบกินถั่ว อะไรวะมันคืออะไรมันชอบกินถั่วบ้าบอสมมติว่ามันไอนะมันกินถั่วไม่ได้นะเพราะถั่วเนี่ย มันมันนะนะถ้าสมมติว่าอาเนียไอนะนะ
แล้วทำไมมึง
ก็แสดงว่า
แล้วทำไมมึงเล่นตอนที่ไม่มีอะไรเล่นมึงทำไมต้องเล่นอันเนี้ย
ก็เล่นไปเถอะ
มึงเกลียดมึงก็ไม่เล่นสิ
อาเนีย แล้วก็ก็คืออันนี้ก็คือ ก็คือความจริงอากิเนี่ยไม่ได้ชื่ออากินะความจริงมันชื่อไอ้นี่อะไรวะ มาเนียเออใช่
ก็ใช่ไงมาเรียแต่แกอยากเรียกมากิไออะไรวะ
แต่เรียกมันว่าอากินะนะเดี๋ยวเอา ต่อไปเลยอนิเมะนี้ก็คือถือว่าเป็นอนิเมะที่
โหด
อนิเมะใหม่ เคยมันน่าจะเป็นอนิเมะเก่าแต่ผมไม่
ปีสองพันยี่สิบสามไง
ที่ผมไม่เคยเห็นนะครับนะแล้วก็ น่าจะเป็นในนี้ละ
ไอเวทมนต์พลังกล้าม
ฮะ ฮะ
แต่มึงมึงไซกับไอเหี้ยหัวเห็ดอะ แต่มึงมึงต้องมาใส่หัวเห็ดวะ ไม่เข้าใจ
ห้องเรียนลอบสังหาร
มันเก่าตั้งนานแล้วไม่ใช่ใหม่แล้ว
มันเก่าแล้วนะครับนะมันเก่าตั้งนานแล้วแต่ผมเพิ่งมาเห็นนะครับนะ
กูเห็นตั้งนานแล้ว
ซึ่งห้องเรียนลอบสังหารนี่เกี่ยวกับโรงเรียนลบกันใช่ไหม
ไม่คนที่ตกก็คืออยู่ห้องอีนะแล้วมีอาจารย์ที่เป็นปลาหมึกอะไอ้เหี้ยไอโคโรอะอาจารย์
มี อาจารย์เป็นปาเนเออไอโคโรใช่ไหมเดี๋ยวเราเอานี้อนิเมะที่โหดที่สุด
ใช่ใช่ ทำไมมึงไม่เอาพลังกล้ามวะไอ้เหี้ย
ไม่เอา
กูว่าแล้ว
ที่โหดที่สุด ก็คือ
เวทมนต์พลังเก้านะมันก็เป็นอนิเมะแต่มึงไม่พูด
แล้วแต่ วันพันแมน
โอ้ยอันสุดท้ายวันพันแมน
ก็คือ ไซตามะของเราเนี่ยนะ พี่หัวเหม่งต่อยหมัดเดียว
ตุยเย่
พัง ครับนะซึ่งไซตามะนี่ผมเป็นอนิเมะที่ชอบเลย
หนูฉันก็ชอบอยู่แต่
แล้วก็ไอ้นี่นะมันชื่ออะไรวะผู้หญิงผมเขียวจำมันไม่ได้แล้ว
ก็ปล่อยให้คอมเมนต์ดิ
มีตัวละครอะไรบ้างนะในในเนี้ยมีไซตามะเจนอตโซนิกไรเดอร์
สนิทด้วย
ไรเดอร์
มีด้วยหรอว่าสนิทอ่ะก็ไม่เคยเห็น
มีมีดิตัวที่มันวิ่งเร็วอ่ะคล้ายๆผู้หญิงอ่ะที่มันถือดาบอ่ะ แล้วก็ตามด้วยผู้หญิงผมเขียวมันชื่ออะไรวะ
ก็บอกคอมเมนต์ก่อนดิ
เขาเม้นอย่าลืมบอกด้วยนะนะว่ามันชื่ออะไรเนาะก็พี่ก็ขอพอแค่นี้ถ้ามันนานมันอาจจะ ถ่ายคลิปไม่ได้แล้วนะมันอาจจะลงใน YouTube ไม่ได้แค่นี้แหละ